บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน โดยนายประชัยเลี้ยวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นายวรวิทย์เลิศบุษราคาม ผู้จัดการโรงงาน มอบให้นางวิบูลย์สิริบุญพัฒน์ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กร พร้อมทีมงานมวลชนสัมพันธ์ เป็นตัวแทนบริษัท สนับสนุนและร่วมกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านต่างๆ ในเดือนธันวาคม 2566 ร่วมทำบุญตักบาตรวันพ่อและวันชาติไทย ณ อำเภอแก่งคอยและอำเภอมวกเหล็ก สนับสนุนกิจกรรมวิ่งลอยฟ้า 2523 วิ่งรับลมชมบำรุง พร้อมทั้งร่วมกิจกรรม สนับสนุนกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรไทย วปอ.รุ่นที่ 66 ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือดำเนินงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องดื่มวิตามินซีโปรไวต้า สนับสนุนวันทานน้ำใจสู่กาชาดสระบุรี เพื่อจัดงานกาชาดประจำปี 2566 ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ด้อยโอกาส และสาธารณประโยชน์ สนับสนุนกิจกรรมปั่นเยี่ยมบ้านเลียงผา และมอบเครื่องดื่มวิตามินซีโปรไวต้า ณ บ้านเลียงผา เขาพระพุทธบาทน้อย แสดงความยินดีพันตำรวจเอกปกรณ์นามศรีผู้กำกับสภ.แก่งคอย และพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์แสนวงศิริผู้กำกับสภ.หนองแค เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง สนับสนุนงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็ก The Legend of มวกเหล็ก Cowboy Festival โครงการโรงไฟฟ้า 150 เมกะวัตต์ บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และงานวิจัยด้านสาธารณสุข ได้แก่เครื่องตรวจน้ำตาล แผ่นตรวจน้ำตาล เข็มเจาะเลือด และสำลีก้อน ให้แก่อสม.ตำบลทับกวาง โครงการโรงไฟฟ้า 150 เมกะวัตต์ บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และงานวิจัยด้านสาธารณสุข ได้แก่รถวีลแชร์ เตียงสำหรับผู้ป่วยติดเตียง และที่นอนลมแบบรอน ให้แก่อสม.ตำบลมิตรภาพ สนับสนุนงานวิ่งการกุศลมวกเหล็กพญาเย็น 21 ณ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก พร้อมทั้งร่วมกิจกรรม สนับสนุนกิจกรรมกอล์ฟสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีครั้งที่ 23 ณ สนามกอล์ฟอยุธยาคลับ โครงการกองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่ไซต์ A และไซต์ C2 สนับสนุนน้ำดื่มให้แก่ชุมชนในเขตตำบลทับกวาง ตำบลมวกเหล็ก และตำบลมิตรภาพ สนับสนุนน้ำดื่ม TPI ให้แก่สำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี สำนักงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี สำนักงานเลขานุการจังหวัดสระบุรี สำนักงานเลขานุการปลัดจังหวัดสระบุรี และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสระบุรี เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงานของราชการในเดือนธันวาคม 2566 จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 2 จังหวัดลพบุรี ร่วมกิจกรรมประชุมใหญ่สามัญเหม่งเลี้ยง สนับสนุนกิจกรรมสานสัมพันธ์วัฒนธรรมอำเภอแก่งคอย ร่วมกิจกรรมและสนับสนุนวันคริสต์มาสโรงเรียนบ้านซับบอน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง TPI ให้แก่โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา เพื่อก่อสร้างห้องสมุด จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ TPIPP ลดร้อนรักโลก ณ ป่าชุมชนบ้านถ้ำน้ำพุ
ทั้งหมดนี้คือข่าวสารจาก TPI Polynew ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ Facebook และเพจมวลชนสัมพันธ์ TPI และอีกหนึ่งช่องทาง สามารถติดต่อกับเราได้ที่ Official Line สามารถสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @TPI999 เพื่อติดตามข่าวสาร Polynew ได้เลยนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 036358999 ต่อ 1323 ค่ะ และหากท่านพบกับทีมงานมวลชนสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆ สามารถแจ้งข่าวสารได้โดยตรงเลยนะคะ